ฝนตกแล้ว จริงๆ มาเที่ยวหน้าฝนก็ดีนะ
สวย
ชิ้นใหญ่มาก สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันแห่งฝนตกนะคะ เนี่ยฝนกำลังตกเลย <laughs> หน้าฝนก็สำหรับใครที่อยากเที่ยว แล้วว่าขึ้นดอยมันก็ดีเหมือนกันนะ วันนี้เราก็รู้สึกว่าอยากออกไปข้างนอก แต่ว่าไม่ได้อยากไปไกลมาก ก็เลยมาม่อนแจ่มอีกครั้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เรามาพักที่ใหม่ที่มันสวยมาก มันสวยมากจริงๆ ที่นี่ชื่อว่าในอากาศนะคะ อยู่ที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาเช็คอินตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้คนละที่พักนะ แต่ก็ดูดี แถวเนี้ยที่พักดูดี หลายอันเลย โอ้โหจักรยานก็คือยืมไปขับได้เลยนะคะ ไปขี่โหที่นี่ก็มีหลายห้องอยู่นะคะ สวยไหมจ๊ะ ท้องฟ้าสวย เชี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้ออกไปเที่ยวไหนหรือเปล่าเนี่ย ดูจากสภาพอากาศแล้วน่าจะตกยันเย็นเลย ดังนั้นนะคะทริปนี้เราก็น่าจะใช้เวลาทั้งหมดอยู่ในห้อง <laughs> แต่เราว่ามันก็โอเคมากๆ เพราะว่าห้องมันก็สวยแล้วก็อากาศดี เราชอบตรงที่มันเปิดหน้าต่างออกไป เปิดไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร กระจกอันเนี้ย เห็นวิวภูเขาเต็มตามาก ทริปนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับเพื่อนนี่แหละ แต่ว่าเขาไม่ประสงค์ที่จะออกกล้อง แต่เราก็ไม่ได้รบกวนเขาด้วยนะ เราก็ถ่ายเองทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวเราจะเอาห้องให้ดูก่อนดีกว่า ที่นี่มีบ้านทั้งหมด 12 หลังนะคะ มันเป็นเหมือนบ้านเป็นหลังๆอะค่ะ ก็จะมีข้างล่างกับข้างบน เดี๋ยวพามาดูห้องกันนะคะ โอ้ เป็นแบบนี้เลย สวยขึ้น ห้องน้ำก็คือใหญ่มาก เดินมาก็จะเห็นกระจกนะจ๊ะ แล้วก็อย่างนี้เลย ฉันชอบที่นี่มากเลย มีอ่าง
สวย
บรรยากาศหลังฝนตกก็คือ ดีงาม ข้าวเย็นมาแล้ว เป็นเซตหมูกระทะนะคะทุกคน แต่ว่าเราเลือกเป็นเนื้อ เขามีชิ้นเนื้อสเต็กใหญ่ๆมาให้ด้วยนะ อันดับแรกเราเอาผัก ดีกว่า น่ากินไหมทุกคน ใส่ไปเลยเหรอ ฉันก็ทำไม่เป็นนะจ๊ะเนี่ย ชิ้นใหญ่มาก ใครที่ดูฉันบ่อยๆก็จะรู้เองว่า ฉันไม่ใช่คนที่แบบจะปาณีตอะไรเลย ไม่เน้นความสวยงามนะคะ เน้นกินได้นะคะ กินเลยแล้วกัน อร่อย โอ้ เวลานี้คือทุ่มหนึ่งนะคะ โห หวังว่าพรุ่งนี้เช้าจะเห็นสวยๆนะ อันนั้นคือบ้านละอองฟ้า โอ้ยเชี่ย นั่นคือบ้านละอองฟ้า2นะคะ ที่เราพักครั้งที่แล้ว อยู่ติดกันเลย
มาแล้ว ข้าวเช้าเหรอ หลายอย่างอยู่นะ โอ้โหเต็มโต๊ะเลย โอ้โห แต่ก็มันก็ไม่ได้ใหญ่นะ มันแค่ดูหลายอย่างเฉยๆแต่มันก็ดีไง จะได้ลองกิน ชอบ อากาศก็ดี อยากอยู่นานๆ อันนี้คือบรรยากาศ เกือบจะ8โมง 8โมงแล้วมั้ง สำหรับทริปม่อนแจ่มของเราก็จบลงแล้วนะคะทุกคน ครั้งนี้เราก็ ไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> แต่ก็ถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่า จริงๆที่นี่เหมาะกับการมาพักผ่อนนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะก็ได้ เพราะว่ามันก็แบบชิลมาก แค่เห็นวิวหน้าห้องมันก็ คุ้มแล้วนะคะ <laughs> สำหรับใครที่อยากมาพักที่นี่นะคะ ก็ค่าห้องก็จะเริ่มตั้งแต่ 3,900 ไปจนถึง 7-8,000 เลยนะคะ แล้วแต่ซีซั่นค่ะ ก็สามารถเช็คได้ที่เพจ Facebook นะคะ แล้วก็ระวังเพจปลอมกันด้วย ใครมีโอกาสมาม่อนแจ่มนะคะ แนะนำเลยในอากาศนะคะ รับรองเลยว่าหน้าหนาวต้องเต็มแน่นอน เพราะว่าคนมาเพื่อซื้อวิวอะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนต่อก็ติดตามไว้เลยนะคะ แล้วก็ใครมีคำแนะนำอะไรนะคะ อยากจะแนะนำที่พักที่ไหนที่วิวสวยๆ วิวภูเขาแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย